สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเอยในช่อง Look at my Aey อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เอยจะมาแต่งหน้าในลุคสี Pantone ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ นั่นคือสี Living Coral นั่นเองค่ะ ซึ่งทาง Pantone เนี่ยเขาจัดให้สีนี้เป็นสีประจำปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง ก็จะเป็นสีออกแนวส้มๆ พีชๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แต่งไม่ยากจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่หน้าสดเหมือนเดิมเลยนะคะ
อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาลงครีมกันแดดกันก่อนเลยค่ะ เอยจะใช้ของ Anessa นะคะ สูตรนี้เนี่ยมีส่วนผสมของสารไฮยาลูรอนิก จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดี เหมาะกับคนที่มีผิวแห้งนะคะ แล้วก็เหมาะกับการออกแดดเบาๆในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ต่อมาจะมาใช้ cushion ของ The Face Shop Multi Swing Cushion นะคะ ตัวนี้เนี่ยเลื่อนด้านล่างออกมาก็จะมีคอนซีลเลอร์กับ blush on เนื้อครีมให้ด้วยสะดวกมากๆเลย พอลงผิวเสร็จแล้วนะคะ เอยก็จะใช้คอนซีลเลอร์ที่เขาให้มาในตลับเนี่ยกลบใต้ตาแล้วก็พวกรอยสิวรอยแดงต่างๆ ต่อมาจะใช้แป้งของ Cute Press Love and Harmony ในการเซตผิวนะคะ แป้งตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งอัดแข็งไม่ผสมรองพื้น สามารถควบคุมความมันได้ถึง แปด ชั่วโมงเลยทีเดียว ก็จะใช้คู่กับแปรงนะคะ เพื่อให้ได้ลุคที่บางเบา เขียนคิ้วเหมือนเดิมเลยนะคะ เอยจะใช้ของ Etude House วาดไปตามทรงคิ้วที่เราถนัดอยู่แล้วได้เลยค่ะ
Let's get scratching.
ต่อมามาสร้างมิติให้กับใบหน้ากันนะคะ เอยจะใช้ bronzer ใน palette ของ Maybelline ตัวนี้ มาสร้างสันจมูกแล้วก็กรอบหน้าค่ะ พาเลตที่เอยจะใช้ในการแต่งตาวันนี้นะคะ เป็นของ Etude House Play Color Eye Juice Bar ค่ะ
ก็วันนี้เอยก็ไปแต่งตามาแล้วข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะแต่งข้างนี้ให้ทุกคนดูว่ามันแต่งยังไง
ก็สีแรกนะคะที่เอยจะใช้ก็คือสีชมพูพีชๆตรงนี้ลงไปให้ทั่วบริเวณเปลือกตาแล้วก็ใต้ตาล่างด้วยค่ะ แล้วก็ทาบริเวณหางตานะคะให้เข้มขึ้น ต่อมาจะใช้สีส้มเข้มผสม shimmer ตรงนี้นะคะ ทาบริเวณหางตาแล้วก็ใต้ตาล่างค่ะ เพื่อให้ตาดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ใช้สีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ลงเป็นคล้ายๆกับ liner แล้วก็โคนขนตาล่างด้วยค่ะ
No need to worry about your pre-recorded music tapes being accidentally erased. It can't happen.
เสร็จแล้วนะคะก็จะมาใช้สีขาวมุก shimmer ตรงนี้นะคะ ลงบริเวณ dolly eye แล้วก็หัวตาค่ะ แล้วก็ใช้แปรงสะอาดๆนะคะ มา blend บริเวณขอบนะคะ ให้มันฟุ้งๆ สุดท้ายนะคะ ใช้ glitter สีทองตรงนี้ top บริเวณกึ่งกลางตาได้เลยค่ะ กรีดอายไลเนอร์กันเลยนะคะ เอยจะใช้ของ In two It Hair Brush Eyeliner Pen Waterproof สี ศูนย์สอง Dark Brown นะคะ ก็เขียนไปให้ชิดบริเวณโคนขนตาแล้วก็วิงหางออกมาเล็กน้อยค่ะเสร็จแล้วนะคะก็มาดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันเลยค่ะ เอยใช้ Maybelline ตัวนี้นะคะ สูตรนี้เนี่ยให้ขนตาที่เรียงเส้นมากๆ แล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนด้วยค่ะต่อมานะคะ ปัดแก้มเอยจะใช้ Cute Press รุ่นนี้นะคะ เบอร์ หก Girl Night Out เป็นสีส้มผสม shimmer นะคะ ลงบริเวณหน้าแก้มแล้วก็ปัดเฉียงขึ้นมานิดนึงค่ะปัดไฮไลท์นะคะ เอยก็จะใช้ไฮไลท์ใน palette Maybelline ตัวนี้ตัวเดิม ลงไฮไลท์ไปบริเวณสันจมูก กระจับปากแล้วก็โหนกแก้มได้เลยค่ะเกือบเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมาทาลิปเลยค่ะ เอยจะใช้ของ for you to love me harder นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ Change My Coral ก็จะออกสี Coral nude nude นิดนึงนะคะ ทาให้ทั่วบริเวณปากแล้วก็ใช้นิ้วมือของเราเนี่ย tap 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 ลงไปได้เลยค่ะสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะ เอยก็จะมาใช้ Sit to Sit Lip and Cheek นะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง Coral Blossom นะคะ ทาบริเวณด้านในปากได้เลยค่ะ
You are going
ปิดท้ายด้วยการฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ เอยก็จะใช้ของ Face Drop ฉีดไปให้ทั่วบริเวณใบหน้านะคะ เพื่อเป็นการเซตเครื่องสำอางของเราค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคสี Pantone ปี สองพันสิบเก้า หรือว่าสี Living Coral นั่นเองค่ะ ก็เป็นลุคที่แต่งไม่ยากนะคะ สามารถแต่งตามกันได้ง่ายๆ แล้วก็เป็นลุคที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องให้เอ๋ยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย